ก็จะมาพูดถึงเหรียญ นะครับที่เป็นเหรียญ error นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ อันนี้จะเป็น เหรียญพระเศียรตรง นะครับ ดูลักษณะคือ หัวกับก้อยจะหันไปทางเดียวกัน อันนี้จะพบหา ได้ยากมากนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเหรียญหมุนเวียน ที่ใช้กันทั่วไปพระเศียร ต้องเป็นพระเศียรสลับนะครับ ดูอย่างเช่นเหรียญนี้ ต้องเป็นพระเศียรสลับเท่านั้น ถ้าเป็นพระเศียรตรง ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับ วงการ เกี่ยวกับ เหรียญอันนี้เขาจะนิยมเล่นกันนะครับ ส่วนมากแล้วจะเจอได้เยอะนะครับสำหรับเหรียญบาท เพราะว่าเหรียญบาทจะมีการผลิตเยอะของแต่ละปี แต่ละปีก็จะมีเหรียญที่เป็นพระเศียร ตรง อันนี้จะเจอเยอะมากนะครับ อันนี้ใครที่สะสมก็หาไว้นะครับ